สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับคลิปนี้นี่เรามีกล่องนี้มารีวิวนะครับไดเซนก้านั่นเองนะครับก็คือช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับก็คือเบื่อเบื่อกันพลาครับเบื่อเบื่อกันดั้มนะก็เลยหาความแตกต่างนิดนึงนะครับมาประกอบนะครับสำหรับไดเซนก้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับในซีรีส์ Super Robot นะครับ ก็ส่วนรายละเอียดนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับหลังจากรีวิวนะตอนนี้ขอมาเก็บกล่องส่องแผงก่อนละกันนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาอย่างที่บอกนะครับก็เดี๋ยวแกะกล่องส่องแผงก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าใช้เวลาในการประกอบเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับกว่าจะได้รีวิวก็นานเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับกล่องนี้เดี๋ยวขอไปชมด้านในกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับดู box art กันก่อนนะครับเป็นงานเกรด high grade นะครับผม ของบันไดเลยนะครับบันไดนัมโกะนะฮะ ไดเซนก้านะครับทำไมออกเสียงว่าไดเซนก้าไม่รู้นะไดเกน เกอร์ <laughs> นะจริงๆก็คือไดเซนก้านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นของบันไดนะครับ เป็นงานของบันไดปี 2023 นะครับซึ่งเป็นงานที่ออก เดือนนี้เลยมั้งนะครับเดือนสิงหานี้นะครับ ด้านข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากประกอบนะครับถือดาบใหญ่ๆเลยนะครับดาบซันคันโตนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีคน ตัวคนขับนะ ซันเกอร์ซันวอลนะครับ ออกเสียงถูกไหมนะครับชื่อ pilot นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนะครับตัวนี้กล่องก็ ไม่ใหญ่มากนะครับพอๆกับ high grade นะครับพอๆกับ high grade ของกันพลาแต่ว่ามีความหนาอยู่นะครับ โอเคกล่องนี้กล่องนี้ 1,600 นะประมาณ 1,600 นะครับผม ก็ ช่วงนี้ลุงบันก็ทำออกมาหลากหลายซีรีส์หลากหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าว เปิดออกมาแล้วนะครับก็จะเจอเลยถุงแรกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะต่อเป็น คิวต่อไปแล้วกัน มันจะมีนี่ นะครับกูเรนนะครับกับตัวนี้แหละที่ผมว่า จะต่อนะครับ ก็จะเอาตัวไหนก่อนดีล่ะ ระหว่างกูเรนกับไดเซนก้านะครับก็เดี๋ยวเอาไดเซนก้าก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ตรงนี้ แกะเลยดีกว่า อันนี้เป็นแผง เนี่ยสองถุงนี้เป็นแผงเดียวกันนะ นี่แผงเดียวกันดูหนึ่งแผงแล้วกันเนาะ นะครับเป็นแผงเดียวกันเนาะเป็นซองเนี้ยเป็นแผงเดียวกัน แกะออกมาก่อน ไหนๆก็ไหนๆแกะเลย อันนี้นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนของส่วนโอ้ตัวนี้เกาะขานะครับเกาะขา นี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับแสดงว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยสำหรับเจ้าตัวไดเซนก้าตัวนี้นะครับ เป็นแผง multicolor นะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของสีเงินน่าจะเป็นตรงเกราะแขนนะครับ สีเงินก็ตามสไตล์ลุงบันนะครับเป็นเงินตุ่นนะครับทองตุ่นอย่างนี้นะ แต่สีแดงสวยสีแดงสวยจริงๆนะครับ ดูเกราะขาเขาสิโอ้ใหญ่มากนี่เทียบกับนิ้วผมใหญ่มากใหญ่มากคือน่า จะตัวใหญ่นะครับดูสังเกตมือนะครับ นี่มือก็ใหญ่เหมือนกันนะครับน่าจะตัวใหญ่มากๆเลยนี่ดูดาบซันคันโตนะครับดาบใหญ่ ดาบ สู้ต่อต้านเรือรบนี่ใหญ่มากนะครับอันนี้จะเป็นอีกแผงหนึ่งนะครับที่ อยู่ในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นพวก ข้อต่อต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ มี2ถุงนะเป็นแผงเบิ้ล2ถุงน่าจะเป็นพวกแขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ถุงต่อไปนะครับถุงต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนของ แกะ แกะเหมือนกัน เป็นชิ้นส่วนของเกราะขานะครับนี่น่าจะเป็นตรงส่วนขาอะไรแบบนี้นะครับ นี่ส่วนหัวไหล่อย่างนี้นะ น่าจะตัวโตว่ะนะตัวโตมากๆแน่ๆนะครับต่อออกมาน่าจะสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นข้อต่อเหมือนกันนะครับ บวกมา1แผงนะครับ แผงนี้ เป็นแผงสีเงินนะครับเดี๋ยวขอแกะเลย นี่เป็นแผง เกราะที่เป็น ช่วงกระโปรงมั้งนะครับนี่กระโปรงหน้ากระโปรงหลังแบบนี้นะครับแล้วก็มีเกราะขาแซมมาด้วยนะครับ สวยสวยนะครับ detail ดีเลยนะครับ detail คมมากนะครับ เป็นงานในเกรด high grade นะเนาะนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้เป็น undergrade นะครับสำหรับงาน ของไดเซนกาตัวนี้นะครับเป็นเกรดธรรมดาเลยนะครับเกรด high grade เหมือนของลุงบันนะเนาะ อันนี้จะเป็นแผงสีเงินนะครับเงินนี้ก็ เหมือนกับคนละอย่างกับเงินไอตัวทีแรกนะครับ เป็นเงินคนละเฉดนะครับ อันนี้จะเป็นคมดาบนะครับ ปลายดาบนะครับเขามีดาบที่เป็นคาตานะด้วยนะ มีดาบที่เป็นคาตานะแล้วก็ดาบต่อต้านเรือรบอะไรอย่างเงี้ย อันใหญ่ๆซันคันโตนะครับ เงินตัวนี้สวยอยู่นะครับ เงินตัวนี้สีสวยอยู่นะ แต่ว่าเงินอีกอันนึงที่เป็นเกราะแขนนะคนละสีกันนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแผงใสนะครับ ที่เป็น action base ต่างๆ เพื่อใช้ค้ำตัวดาบนะเพราะว่าดาบมันใหญ่มากนะครับนี่แล้วก็ฐานแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แกะแล้วกันเนาะไม่มี detail รายละเอียดอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ฐานนี่น่าจะเป็น ฐานที่ว่ารองรับดาบพวกนั้นแหละนะเป็นแกนสีใสๆที่ไว้รับดาบอะไรหนักๆแบบนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วแผงน้อยนะ ถือว่าแผงน้อยกี่แผงแล้วเนี่ย1 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8แผงเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ มีแผง PC นะครับที่เป็นจุดข้อต่ออยู่หน่อยนึง ดูดิจะรับน้ำหนักได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่า เนี่ยจุดตำแหน่ง PC ต่างๆนี่มันคือเล็กนิดเดียวอย่างนั้นเนี่ย ถือว่าเล็กมากนะครับ เมื่อเทียบกับชิ้นส่วนที่เป็นขาแขนที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้นะครับผม สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็น ไฮเกรดนะเนาะนะครับ แผ่นพับ ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบภาพสีอยู่นะ มีภาพสีด้วยมีภาพขาวดำด้วยนะครับ คงจะต่อไม่ยากนะครับ เพราะว่าด้านหลังมีไกด์สีบอกด้วยนี่ คงจะต่อไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันชิ้นส่วนแค่นิดเดียวเองนะครับ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แผง 9 แผง แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ แสดงว่า อย่างที่บอกนะครับ ต่อง่ายๆนะครับ เสร็จไวๆนะครับ แล้วก็ มีแต่ชิ้นส่วนที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับว่า หลังจากที่ต่อออกมาแล้วนะครับ เจ้าไดเซนก้าตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไง นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูรีวิวเจ้าตัวนี้ด้วยกันนะครับ ผมสำหรับไดเซนก้านะครับ ในวันที่เรา เบื่อกันพลานั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ณก็ลาไปก่อนนะครับ มาแกะกล่องสองแผงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าไดเซนก้านะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ